Birthday to you.
อ่ะตบมือด้วย
เต้นด้วยเปล่าเลย นิดนึงเร็ว
มันต้องเพลง Happy Birthday to you ดิทำไมมันเพลง
นี่ Day to you Happy birthday to you เร็วเร็ว
เปิดสิ
Happy birthday
Birthday อุ้ยกระดุม
ดูสิ ดูเค้กใครเค้กมัน Day to you ยังยังยังอีกรอบนึงตึงอ้าวมาแล้ว หมอลำมาแล้ว
อ่าเป่าลำหน่อยลำหน่อย
อ่ะ
หนูยังไม่เป็น
เอารำให้ขาวดูหน่อย
เอา
รำให้ขาวดูก่อน
อ้าวอีกรอบนึง
เอาโยกหน่อยนึงโยกหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวโต๊ะคว่ำลูก
เอาเอาแล้ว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 เจ้าของวันเกิดไปนะ
Happy birthday
อย่าไปหมุน
เปล่า
เอาไปเป็นไหม
เอาลุกขึ้นมาสิ
เร็วๆสิลูก
สองหูแล้วนะ
แม่เบาเบาไว้
โอ้โห
เอาไม่เห็นเจ้าของวันเกิดเลย
อธิษฐานก่อน
อธิษฐานยัง
ทะลึ่ง
เอาเร็วเร็วเพียงเพียงเย้เร็ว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 
หมุนยังเลย
พอแล้วมันยาวไง
เป่าเป่าเป่าเลยเร็วเร็ว
เอาเป่ามาเป่าเร็ว เอาเร็ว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 
มันจะเป่าไหมเนี่ย
เพียงเพียงเร็ว
อ่ะ
อังเปาพี่อยู่นี่ก่อน
อ่ะหนึ่งสองสาม
โอ้ย birthday อ่ะมานั่งกินเลยตอนนี้นั่งกินเลยพี่อนายนั่ง
โอเค มา